สิงคโปร์ซิลหกแต้มเต็มอิรฟานโขกเบิกร่องดับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวพังรวดจอดป้ายรอบแรก อิรฟานฟานดี้หม่งกระเบิกร่องช่วยพาสิงคโปร์ทุบ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวเข้าวินนิ่ม สองถึงศูนย์ ส่งผลให้ทัพลอดช่องเก็บหกคะแนนยึดรองจากฝูงกลุ่ม บี ชั่วคราวก่อนที่เวียดนามจะเปิดบ้านดวลมาเลเซียในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ขณะที่ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวพ่ายสามนัดรวดตกรอบแน่นอนแล้ว การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามเนชั่นแนลสเตเดียม เค เอ็ม สิบหก ระหว่างทีมชาติสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวของกุนซือไมเคิลไวส์ที่ในรายการนี้ยังไม่สามารถยิงประตูทีมไหนได้เลยและเสียประตูไปถึง สิบเอ็ด ลูกจาก สอง นัดที่ลงทำการแข่งขันรั้งอยู่บ๊วยของกลุ่มพบทีมชาติสิงคโปร์ของกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างทาคายุกินิชิกายะที่นำทัพมาโดยอินฮานฟานดี้ดาวเตะจาก เค เอ็ม เอช เค ไดเซทีมดังจากลีกรองของเบลเยียมโดยลงทำการแข่งขันไปหนึ่งนัดเก็บได้สามคะแนนจากเกมชนะทีมชาติเมียนมา สามถึงสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสิบห้า รั้งอยู่อันดับสามของกลุ่ม บี เริ่มเกมครึ่งแรกช่วง ห้า นาทีแรกทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสีและมีการเข้าปะทะกันอย่างถึงลูกถึงคนแต่ยังไม่มีทีมไหนมีโอกาสจบสกอร์กันได้เข้าสู่นาทีที่ สิบเอ็ด สุขพลวงเชียงคำกองกลางทีมชาติลาวรับบอลจากอนุสรณ์ไซปัญญาก่อนได้โอกาสปั่นด้วยเท้าขวาบริเวณหัวกะโหลกแต่บอลเบาเกินไปทำให้ฮัสซันซันนี่ผู้รักษาประตูทีมชาติสิงคโปร์รับไว้ได้อย่างไม่ยากเย็น นาทีที่ ยี่สิบห้า สิงคโปร์ได้ลุ้นบ้างจากจังหวะฟรีคิกบริเวณเส้นหัวกะโหลกเป็นสุไลมานปั่นด้วยเท้าขวาบอลไปตรงตัวไสยสอนผู้รักษาประตูของลาวจากนั้นนาทีที่ สามสิบสอง สิงคโปร์ขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ จากฟรีคิกทางด้านกราบซ้ายอาริฟินเปิดบอลด้วยเท้าซ้ายเข้าไปเสาสองเป็นอิรฟานฟานดี้ทยานหม่งระยะเผาขนบอลพุ่งเข้าประตู หลังจากขึ้นนำลาวสิงคโปร์เริ่มตั้งเกมได้และมีโอกาสขึ้นไปทำประตูอยู่หลายครั้งแต่กองหลักงอทีมชาติลาวช่วยกันสกัดออกมาได้เข้าสู่นาทีที่ สี่สิบสาม สิงคโปร์ได้ลูกเตะมุมสุไลมานโยนด้วยเท้าขวาไปเสาสองเป็นเปเรราขึ้นโหม่ได้แต่บอลไม่ตรงกรอบจากนั้นทั้งคู่ยังไม่สามารถทำสกอร์เพิ่มได้ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวตามหลังสิงคโปร์ ศูนย์ถึงหนึ่ง เริ่มครึ่งหลังทีมชาติลาวเปิดเกมบุกใส่ทีมชาติสิงคโปร์ทันทีเป็นพิทักษ์คงมาธิราชซัดไกลบริเวณ สามสิบ หลาบอลพุ่งชนคันออกหลังไปนาทีที่ สี่สิบเก้า สิงคโปร์หลังจากที่โดนลาวบุกกดดันอยู่ตัดบอลได้เปลี่ยนจากรับเป็นรุกโต้กลับขึ้นมาโดยซองยียองโยนยาวจากครึ่งสนามเป็นรามลีที่เก็บบอลได้ก่อนเตะหลบเข้าไปยิงแต่โดนกองหลังสิงคโปร์สอกัดบอลออกไปก่อน นาทีที่ ห้าสิบเก้า โชนี่แหวนประเสริฐรับบอลจากเพื่อนก่อนซัดบอลเรียดบริเวณในกรอบเขตโทษเข้าเสาแรกแต่บอลไม่แรงติดเชฟฮัสซันซันนี่ในด่านสิงคโปร์รับไว้ได้อย่างเหนียวแน่นจากนั้นทีมชาติลาวยังคงบุกใส่ทีมชาติสิงคโปร์อย่างต่อเนื่องเพื่อทวงประตูคืนแต่กองหลังสิงคโปร์ยังช่วยกันปิดพื้นที่ได้ดีไม่ให้ทีมชาติลาวเข้าไปมีโอกาสจบในกรอบเขตโทษได้เลย นาทีที่ แปดสิบเจ็ด ภูมิเทพแบ็คขวาที่เติมเกมขึ้นมาใช้ความสามารถทุเพาะตัวหลบผู้เล่นสิงคโปร์ก่อนเปิดบอลเรียดด้วยเท้าขวาเข้ามาในกรอบเขตโทสอบอลฉลับเพื่อนร่วมทีมมาเข้าทางกีดาวอนสุวรรณีซัดแต่บอลไม่มีน้ำหนักติดเซฟของฮัสซันซันนี เข้าสู่ช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบสาม สิงคโปร์มาได้ประตูปิดเกม สองถึงศูนย์ โดยชัยสอนผู้รักษาประตูทีมชาติลาวโดนกดดันเข้ามาก่อนถูกชาวันอันนัวฉกไปยิงแบบประตูโล่งๆจบเกม สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวแพ้สิงคโปร์ ศูนย์ถึงสอง สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติสิงคโปร์จะกลับไปเล่นที่สนามจาลันเบซ่ารับการมาเยือนอย่างทีมชาติเวียดนามในวันศุกร์ที่ สามสิบ ธันวาคม หกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนทีมชาติสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวจะออกไปเยือนทีมชาติเมียนมาที่สนามกีฬาทูวันนาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา